อัสสลามุอะลัยกุมลูกค้าและ FC ทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Ford Fan Channel ครับ ผมฟานวันนี้เรามาอยู่กันที่ Ford พระประแดงครับ ก็ขออนุญาตมาอัปเดตแบบ real ๆ ให้กับลูกค้าและ FC ทุกท่านเลยนะครับ คันนี้จะเป็นรุ่นยอดนิยมของช่องฟันเลยนะครับ เป็นของ FC จากช่องฟันเลยก็ต้องขอบคุณพี่สมเดชนะครับ FC จากจังหวัดสุโขทัยนะฮะเตรียมส่งมอบในวันที่ ยี่สิบหก นี้ แต่ว่าคันนี้รถเพิ่งลงมาเมื่อวานนะฟันสั่งเทเลอร์สไลด์จาก Ford Thailand มาเลยนะครับ แล้วก็คันนี้ก็กำลังเตรียมตกแต่งจัดเต็มให้เลยเป็นชุด HAMER รอบคันเลยนะครับ แล้วก็ตัวล้อก็เป็นล้อขอบ สิบแปด ด้วยเลยนะครับ เสริมในส่วนของตัวคอก Outlander ด้านหลังด้วยเลย แต่ว่าวันนี้ฟันจะมาให้ลูกค้าและ FC ท่านได้ดูแบบ real ๆให้เลยพอดีเพิ่งตกแต่งเสร็จเมื่อสักครู่นี้เองนะครับฟันมาตรวจสอบชุดแต่งหลังตกแต่ง แล้วก็มาอัปเดตให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับ ไปครับ คันนี้ก็จะเป็นตัวรุ่น STD รุ่นเริ่มต้นนะครับ เป็นตัวตอนเดียว สี่คูณสี่ นะครับ ค่าตัว เจ็ดแสนสามหมื่นสองพัน บาทนะครับ โปรโมชั่นฟันก็จะจัดจะเป็นหลักๆก็จะเป็นโปรส่วนลดก็ได้อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ได้เป็นโปรฟรีชุดแต่งก็อยากได้แบบไหนก็ลองทักมาสอบถามมันก่อนได้นะครับ รถแต่ละรุ่นแต่ละช่วงมันโปรมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ ถ้าเหมาะสมกับโปรยังไงก็เดี๋ยวฟันจัดเต็มให้เลยนะครับ คันนี้ข้อดีของเจ้าคันนี้เลยนะครับ ก็เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับทำงานควบคู่กับตัวพวงมาลัย e-pass กับตัวเกียร์หก สปีดได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวเบรกจะเป็นเบรก เอ บี เอส พร้อมตัวกระจายแรงเบรก อี บี ดี ด้วยเลยนะครับพอเสริมไฟหน้าไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ด้วยเลย ก็หล่อสุดเลยนะฮะ บอกกันเลยว่าคันนี้แต่งเต็มมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้ฟันแต่งอะไรไปแล้วบ้าง ไปชมกันครับนะครับเรามาดูกันเลยครับเจ้าตัว Ranger STD ตอนเดียว สี่คูณสี่ คันนี้นะครับ ค่าตัว เจ็ดแสนสามหมื่นสองพัน บาทครับ มีให้เลือก สาม สีนะครับ สีบรอนซ์เงิน สีดำ และสีขาวนะครับฟันเริ่มต้นจากด้านบนก่อนเลยนะครับ เป็นตัวฟิล์มเซรามิก หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับ ก็ยี่ห้อคาร์ดินัลนะฮะ เป็นเซรามิกแท้เลย ก็แนะนำว่าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องทัศนวิสัยในยามขับขี่ช่วงเย็นช่วงค่ำที่มืดนะฮะ แนะนำเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันก็กำลังดีเลยนะครับ ส่วนชุดหน้าครับ ฟันแปลงในส่วนของตัวเริ่มจากไฟก่อนแล้วกันนะครับ ไฟจะเป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี งานเทียมนะครับ ก็ตัวเดิมเนี่ยเป็นไฟ multi reflector ฟันถอดโคมเดิมออกเลย แล้วก็เปลี่ยนโคมใหม่เข้าไปนะฮะ คันนี้ก็ยังไม่ไม่เสร็จดีนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเสริมในส่วนของตัวไฟสูงแล้วก็ตัวไฟหรี่นะครับ มีตัวไฟ Daytime Running Light ได้เลยนะครับ ฟันครอบในส่วนของตัว ชุดครอบดำด้านโลโก้ Ranger สีแดงให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ว้าวเลย แล้วก็ชุดหน้าเนี่ยฟันเตรียมแปลงในส่วนของตัวชุด Raptor นะครับกระจังหน้า Raptor ฟอนต์ใหญ่ตัวนี้นั่นเองนะครับ มีไฟสี แอล อี ดี ด้วยเลยนะครับ เป็นฟอนต์สีดำนะครับ แล้วก็ชุดหน้าฟันจะใส่ในส่วนของตัวกันชนหน้า King Series นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกัน วันนี้ขออนุญาตมาเรียวๆล้นๆอย่างนี้ให้ก่อนนะครับ ก็จะให้ดูว่าโอเคเราทำที่นี่จริง ๆ แล้วเราทุกขั้นตอนเนี่ยเราดูแลเราควบคุมด้วยตัวเองเลยนะครับ แล้วก็มีทาง คิว ซี ทางช่างให้ด้วยนะครับ ช่างก็เป็นทีมงานที่ติดตั้ง Ford มานานแล้วด้วยนะครับ ไปครับไปต่อกันครับ เดี๋ยวจะมีชุด King Series HAMER ชุดหน้านะครับ ไฟตัดหมอกทุกอย่างครบหมดเลยนะฮะ ส่วนด้านข้างฟันใส่ในส่วนของตัวซุ้มล้อหมุดนะครับ ตัวนี้ฟันถอดรอไว้แล้วนะฮะ ก็ชุดกันชนหน้ามันจะตีมาถึงตัวช่วงนี้เลยนะครับ แล้วก็ซุ้มล้อก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวล้อก็จะเป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับ ยกหน้า สอง หลัง สอง ด้วย ตัวนี้เป็นตัวล้อเดิมจะเป็นล้อกระทะนะฮะ ฟันใส่เตรียมใส่ให้ลูกค้าจะเป็นล้อดีเซนตินะครับ แม็กจะเป็น A บัมพายหล่อมากๆเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ยกให้ด้วยรองก้อนหน้า สอง หลัง สอง ด้วยนะครับ สกู๊ปตัวสกู๊ปข้างประมาณนี้นะครับ สีดำด้านกระจก ตัวข้างก็จะเป็นสีดำด้านนะครับพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี ด้วยเลยนะครับ ตัวนี้ฟันเสริมในส่วนของตัวกันสาดนะครับ กันสาดแท้จากศูนย์เลย แล้วก็ตัวเบ้ามือจับนะครับ ส่วนตัวคอกด้านหลังนะครับ จะเป็นตรงรุ่นกับตัว เอส ที ดี ตอนเดียว สี่คูณสี่ คันนี้เลยนะครับ เป็นของ Outlander นะครับ ดูการยิงสกรูทุกอย่างก็ ลงตัวเลยนะครับ พอดีกับตัวเบ้าไม่ได้เจาะตัวรถเลยนะครับ อันนี้ ติดตาโลโก้ Outlander ด้านข้างด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็น Outlander สีแดงครับ ตัวชิ้นนี้ลูกค้าสามารถจะถอดได้นะฮะ ถ้าท่านใดต้องการขนของชิ้นใหญ่นะฮะ ใช้เนื้อที่เยอะก็จะถอดชิ้นนี้ออกได้เลยนะครับ ถอดง่ายๆครับสองฝั่งเท่านั้นเองนะครับ ก็กำลังจะเตรียมติดตั้ง liner แล้วก็คันนี้ฟันเสริมในส่วนของตัวกล้องหลังงานเทียบด้วยนะครับ แล้วก็ ผ่อนแรงฝาท้ายด้วยครับ แต่ว่าวันนี้ที่เสร็จแล้วก็ชุดนี้เลยครับ ไฟท้าย แอล อี ดี Full Option นะครับ เป็นงานเทียบแท้นะครับ แต่ว่าคันนี้ก็ติด supply ท่านนี้ก็ติดมาหลายหลายคันแล้วไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ระบบไฟก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับ เสริมในส่วนของตัว Acrylic Ranger สีดำด้วยเลยนะครับ แล้วก็กันชนท้ายจะเป็นของ King Series ตัวนี้ฟันเสริมไฟถอย เสริมห่วงโอเมก้าแล้วก็หัวบอลตุ้มลากของ HAMER ไปด้วยเลยนะครับ เป็นตัว King Series แบบ Full Option ให้เลยนะครับ พอดีเป็น เอฟ ซี จากช่องก็เลยจัดเต็มให้จริงๆแถมแบบกระหน่ำ Summer Sale ไปเลยนะครับ ก็ผู้จัดการฟานจัดเต็มให้เลยนะฮะ สุดท้ายหล่อมากๆเลย เดี๋ยวจะมีสติ๊กเกอร์เป็น อรอบคันจะเป็นสติ๊กเกอร์เสือดำด้วยที่ฟันเคยแต่งในส่วนของตัวคันที่ส่งจันทบุรีไปนะครับ สีดำแต่ว่าคันนี้จะแต่งเป็นตัวสติ๊กเกอร์เสือดำสีบรอนซ์เงินนะครับ เดี๋ยวมาดูความว้าวกันนะฮะ เอาละครับวันนี้ก็มาอัปเดตแบบเร็วๆให้กับลูกค้าทุกท่านได้ชมกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตต่อเนื่อง เป็น อี พี ต่อไปให้ดูกันนะครับ บอกกันเลยว่าคันนี้แต่งเต็มมากๆเลยนะครับถ้าน่าสนใจก็สามารถจะ add ไลน์หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code มาสอบถามมา คุยกันก่อนได้เลยฟันยินดีแนะนำลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ จะซื้อสดหรือว่า จัดไฟแนนซ์เนี่ยฟันมีโปรเด็ดๆให้ทุกรุ่นเลยนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยบอกกันเลยว่าที่หนึ่งในดวงใจเลยนะครับ ก็ ยอดขายก็อันดับหนึ่งไปแล้วนะครับ ฟันขายเรนเจอร์ตอนเดียว สี่คูณสี่เนี่ย ส่งเยอะมากเลยนะครับ ทั่วไทยเลยนะครับ โปรก็เด็ดจริงๆเลยนะครับ ตัวนี้เอาไว้ใช้ที่สวนเอาไว้ลุยขึ้นเขาสบายๆได้เลยนะครับ เป็นตัวที่ครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวพวงมาลัยไฟฟ้า diff lock นะครับเฟืองท้ายให้ด้วยเลยครับเบรก เอ บี เอส อี บี ดี เป็นจอ touch screen ด้านในนะครับ ก็ส่วนชุดแต่งจัดเต็มให้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อ ใน อี พี หน้านะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับผม สวัสดีครับ